ทุกคนเราจะไปเซอร์ไพรส์เค้กไตตันกัน ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปกันเลยเราจะไปเซอร์ไพรส์ไตตันกันนะคะ ไป ออกเดินทางกันจ้า วันนี้เรานัดกันที่ร้านเนื้อย่างนะคะ ถึงร้านแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ เราก็จะกินเนื้อย่างนะคะ ไตตันถามเด้น้าฟ้าหนูมีเค้กบ่หนูจะได้เป่าเค้กอยู่บ่ ฟ้าก็เลยบอกไปว่า อุ๊ยฟ้าลืม ฟ้าบ่ได้ซื้อ ฟ้าเลิกดึกนะคะ นางไม่รู้นะคะ นี่ เราก็จะมาแอบเซอร์ไพรส์นางนะคะ นางไม่รู้ นางกำลังเล่นอยู่ ตอนฟ้าสิลุกไปเอาเค้ก น้าฟ้าสิไปไส โอ้ฟ้าไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ตั๋วนะคะพี่น้อง นางไม่รู้ ทุกคนร้องเพลงนะคะ นางไปเล่นเครื่องเล่นพี่น้อง เพิ่นไปเล่นเครื่องเล่น ทุกคนต่างร้องเพลงให้น้อง
เนี่ยเก่ง
เขินเด้พี่น้องเพิ่นเขิน
เอาจับเอาแม่เอาแม่คนจับเอา
หน้าตา ถ้าเบิ่งมือเด้อ สังเกตเบิ่งมือเพิ่นสิต้วยกินเค้กเด้อพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อ นั่น
เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ของทุกคน
หลานสาวเพิ่นมักกินเค้กนะคะ
อ้าว เอาเป่าลูกเป่า
เสร็จสิ้นการอวยพรเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เป่า
เก่งจังเลย
เป็นเด็กดีเด้อไตตัน ให้ฮักน้าหลายครับ